ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ วิธีสังเกตคนที่มีบุญเก่า ติดตัวมาตั้งแต่อดีตชาติ ส่งผลมาถึงชาติปัจจุบัน ถ้าคุณมีหนึ่งในข้อนี้ แสดงว่าคุณเป็นผู้มีบุญเก่าติดตัวมา เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ โบราณกล่าวไว้ว่า แข่งอะไรแข่งได้ แต่แข่งวาสนาอย่าไปแข่งเลย จะไปเที่ยวแข่งบุญวาสนากับคนอื่น ให้เสียเวลาทำไม แข่งกับตัวเองจะดีกว่า ว่าด้วยเรื่องผู้มีบุญมาก อุปทานมันเหมือนกับกระต่ายกับเต่าวิ่งแข่งกัน ผู้ที่มีบุญมาก กล่าวถึง ผู้ที่ไม่สร้างบุญใหม่ แต่อ้างบุญเก่า หน้าตาพอไปวัดไปวาได้ พูดจาอ่อนหวาน โน้มไปในทางปากหวานก้นเปรี้ยว ยิ้มแย้มแจ่มใส อัธยาศัยยอดเยี่ยม เป็นคนคิดมาก ในตาเศร้าหมอง ใบหน้าหมองคล้ำ ไม่เคยดุด่ากล่าวใครต่อหน้า ใครใกล้ชิด และได้พูดด้วยก็จะชอบจนหลง ชอบพูดแต่เรื่องครอบครัวตัวเอง คือสามีของตัวเองเกือบจะทุกวัน เป็นคนกล้าพูด กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก จะช่วยเหลือคนอื่น เมื่อมีผลประโยชน์ตกมาถึงตน ชอบทำบุญเอาหน้า ที่กล่าวนี้คือลักษณะตัวบุคคลที่อ้างว่ามีบุญ มีรายละเอียดประกอบ2ข้อ ดังนี้ 1. พ่อแม่มีฐานะมั่นคง พ่อแม่มีอาชีพที่มั่นคง ได้รับการยอมรับจากสังคม มีทรัพย์สินมรดกไว้ให้ลูก ให้การศึกษาบุตร และบุตรประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่งงานมีครอบครัว ถึงสามีจะเจ้าชู้ มีบ้านเล็ก แต่ก็สร้างภาพโดยการรับเมียไปทานข้าวได้ทุกวัน แล้วเที่ยวบอกกับชาวบ้านว่า เป็นเรื่องธรรมดาของสังคม ที่คนหน้าตาดี อาชีพมั่นคง ที่จะมีคนมารักมาชอบ 2. ผู้ใหญ่รักใคร่ หัวหน้าและลูกน้องเชื่อฟัง ในที่ทำงาน ผู้บริหารสูงสุด หัวหน้า ข้าราชการในระดับเดียวกัน รวมทั้งลูกจ้าง ร้อยละ 97 เชื่อใจในความเคารพ พูดหรือนำเสนออะไรเห็นด้วยทุกครั้ง ทุกเรื่อง ไม่มีโต้แย้ง ส่วนหัวหน้าบางเรื่องเขาไม่ได้เป็นคนทำ หัวหน้ายังยืนยัน และรับรองว่าเขาเป็นคนทำ ความดีความชอบ คะแนนเต็มร้อย ถ้าหัวหน้าคนไหนย้ายมา แล้วไม่เห็นด้วยกับการกระทำของเขา เป็นอันได้โยกย้าย แพ้บุญ ทั้งที่เรื่องดังกล่าวเป็นฝ่ายผิด แล้วผู้บริหารสูงสุดเช่นกัน เห็นด้วยกับสิ่งที่เขานำเสนอทุกเรื่อง เขามีวาทศิลป์ช่างเจรจา ที่เรียกว่าพูดจาเข้าหูนาย งานไม่ทำ ใช้วาจาทำงาน แต่ถ้าผู้บริหารมอบหมายงานเขา เขาจะรีบทำให้เสร็จ พร้อมกับการนำเสนอไปในคราวเดียวกัน เขาเป็นหนอนหนังสือ พูดจามีหลักการ น่าเชื่อถือ จะกล่าวอะไร จะทำอะไร ดูดี ถูกต้องไปหมด สั่งลูกน้องให้ทำงานอะไรได้หมด เหมือนสั่งก๋วยเตี๋ยว มองผิวเผิน คนนี้ช่างดูดีและน่าอิจฉา อานุภาพของบุญเก่า ตรวจสอบตัวเองแล้วคิดว่า พอมีบุญเก่ากันไหมคะ ใครคิดว่าตัวเองมีบุญเก่าที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดบ้าง ถ้าคิดว่ามีก็อย่าหลงระเริงจนลืมสร้างบุญใหม่ แต่ถ้าไม่มีไม่ต้องไปอิจฉาและไม่ต้องไปสนใจว่าชาติที่แล้วเกิดอะไรขึ้น ฉันถึงมาเจอเรื่องที่แย่ๆ มาบริหารใจทำปัจจุบันให้ดี สิ่งไม่ดีก็แค่ไม่ทำ และไม่เก็บสิ่งไม่ดีมาคิดให้เป็นขยะในใจ อยู่กับปัจจุบันและทำให้มันดี สิ่งดีๆตามมาเองค่ะ คนทั่วไปแม้จะมองไม่เห็นบุญ เพราะบุญเป็นนามธรรม แต่ก็สามารถรู้อาการของบุญ หรือผลของบุญได้ คือเมื่อเกิดขึ้นแล้วทำให้จิตใจชุ่มชื่น เป็นสุข ใจเต็มอิ่ม ใจเบิกบาน เปรียบได้กับไฟฟ้า ซึ่งเรามองไม่เห็นตัวไฟฟ้าโดยตรง แต่เราสามารถรับรู้อาการของไฟฟ้าได้ เช่น เมื่อไฟฟ้าผ่านเข้าไปในหลอดไฟ แล้วเกิดแสงสว่างขึ้น หรือเมื่อผ่านเข้าไปในเครื่องปรับอากาศแล้ว เกิดความเย็นขึ้น เป็นต้น บุญเก่าเป็นผลที่คอยสนับสนุนการกระทำของเราในภพปัจจุบัน ให้ได้รับผลไพบูลย์ยิ่งขึ้น ถ้าเรามีความท้อถอย ไม่ทำอะไรเลย เราจะไม่ประสบเลย เพราะถ้าเราได้กระทำบุญในปัจจุบัน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับผลในชาตินี้ แต่จะเป็นเชื้อในชาติต่อไป ปัจจุบันของเราจึงสำคัญที่สุด อดีตเราไปแก้อะไรไม่ได้แล้ว ปัจจุบันเราทำเหตุให้ดี เหตุที่ดีในปัจจุบันจะเป็นผลบุญเก่าของวันข้างหน้า ตัวอย่างของผลบุญ ผู้ที่มีอายุยืน เพราะในอดีตไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ผู้ที่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ เพราะในอดีตไม่รังแกหรือทรมานสัตว์ ผู้ที่มีพลานามัยสมบูรณ์ เพราะในอดีตให้ทานด้วยข้าวปลาอาหารมามาก ผู้ที่มีผิวพรรณงาม เพราะในอดีตรักษาศีลไม่ขี้โกรธ และให้ทานด้วยเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มมามาก ผู้ที่มีอำนาจมีคนเกรงใจ เพราะในอดีตมีมุทิตาจิต ใครทำความดีก็อนุโมทนายินดีด้วย ไม่อิจฉาริษยาใคร ผู้ที่ร่ำรวยมีโภคทรัพย์มาก เพราะในอดีตให้ทานมามาก ผู้ที่เกิดในตระกูลสูง เพราะในอดีตบูชาบุคคลที่ควรบูชามามาก แล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตน ผู้ที่ฉลาดมีสติปัญญาดี เพราะในอดีตคบบัณฑิต ฝึกสมาธิ เจริญภาวนามามาก และไม่ดื่มสุรายาเมา พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เป็นผู้ที่เลวและประณีตต่างกัน กรรมในที่นี้หมายถึงกุศลกรรม ก็คือบุญ บุญกับกุศลจึงคู่กันมา บุญทำให้ใจเต็มอิ่ม กุศลแปลว่าความฉลาด บุญเลยเป็นเงาตามตัวไปทั่วทิศ เป็นมิตรของเราทุกเช้าค่ำ บุญจะอยู่ใกล้ชิด คอยติดตาม บุญจะทำให้สุขทุกเวลา บุญจะคอยคุ้มครอง ปกป้องภัย บุญจะพิทักษ์คอยรักษา บุญจะคอยอุปถัมภ์และนำพา บุญจะพาให้ถึงมรรคผลพระนิพพาน เหล่านี้ล้วนเป็นผลของบุญทั้งในอดีต และในปัจจุบันเกื้อหนุนกันมา ฉะนั้นมงคลในข้อนี้ พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า ผู้ที่มีความดีได้กระทำแล้วในชาติปางก่อนนั้น ย่อมเป็นเครื่องสนับสนุนความสำเร็จให้มีขึ้น พูดง่ายๆก็คือคนที่มีพื้นฐานดีนั่นเอง เหมือนกับว่าเรามีพื้นฐานการเรียนดี ย่อมเป็นปัจจัยในการที่เราจะทำกิจการงานทั้งหลายได้ง่ายและรวดเร็วขึ้น ซึ่งผิดกับคนที่ไม่มีพื้นฐานในการศึกษาเลย หรือมีพื้นฐานการศึกษาน้อย ก็ย่อมจะทำให้เกิดความยากลำบาก และช้าในการประกอบการงานต่างๆ ท่านจึงว่าจะต้องมี คือ สั่งสมความดีเอาไว้ หมายถึง เมื่อเล็กน้อย มันประกอบการศึกษา เมื่อวัยหนุ่ม แสวงหาทรัพย์ และเมื่อวัยแก่เฒ่า ก็ได้รับความสุขสบาย เพราะผลที่เราได้กระทำไว้ เมื่อคราวเป็นเด็ก หรือขวนขวายหาทรัพย์ เมื่อเป็นหนุ่ม ผลที่ได้รับก็คือ ความสบาย นี่คือผลในภพปัจจุบัน ที่คำโบราณบอกว่า ตอนต้นชอบสบาย จะได้ร้ายเมื่อปลายมือ อันเป็นสรุปความได้ว่า ความดีทุกอย่างที่คนเราทำไว้ แม้จะไม่ให้ผลในปัจจุบันทันตา แต่ก็ไม่สูญเปล่า คนส่วนใหญ่ทำไปแล้วก็หวังผล เหมือนกับปลูกมะม่วง วันนี้อยากกินพรุ่งนี้ ซึ่งเป็นไปไม่ได้ มันต้องรอคอยเวลา โดยเฉพาะสิ่งที่มองไม่เห็น ต้องรอคอย มันมีอยู่ มันไม่ได้หายไปไหน กรรมดี กรรมชั่ว อยู่ในสภาพเดียวกัน ถึงแม้วันนี้จะมองไม่เห็นกรรมชั่ว ก็ต้องรอส่งผล เหมือนคนดำ คนขาว วิ่งคู่กันไป กรรมดีกรรมชั่ว อยู่ที่อะไรมันจะแรง อันที่แรงก็จะส่งผลก่อน โดยธรรมชาติ ทุกชีวิตเมื่อยังไม่หมดกิเลส ก็ต้องทนรับทุกข์กันไป มากบ้าง น้อยบ้าง ตามแต่กรรมที่ตนทำไว้ เราเวียนว่ายตายเกิด กันมาเป็นนับภพนับชาติ ไม่ถ้วน ถ้ามีใครสามารถเอากระดูกของเราทุกชาติมากองรวมกัน ก็จะสูงท่วมภูเขา ถ้าเอาน้ำตาของเราที่หลั่งไหลออกมา เพราะความทุกข์ ความลำบาก ความเสียใจ ทุกๆชาติมารวมกัน ก็จะมากกว่าน้ำในมหาสมุทรเสียอีก ใครสามารถเข้านิพพานได้ก่อน ทำนิพพานให้แจ้งก่อน ก็หมดทุกข์ก่อน ที่ยังอยู่ก็ต้องเวียนเกิดเวียนตายในทะเลทุกข์แห่งวัฏสงสารต่อไป ฉะนั้นถ้าใครฉลาดก็ต้องรีบแก้ไขตนเอง ตั้งเป้าหมายสูงสุดของชีวิตไว้ให้มั่นคง ไม่ประมาทในการสร้างความดี หมั่นให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา ชำระกาย วาจา ใจ ให้บริสุทธิ์ เพื่อกำจัดกิเลสให้หมดไป จะได้พ้นทุกข์ เข้านิพพาน ได้รับความสุข อันเป็นอมตะ ตามอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ้าง ดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า จงอย่าประมาท เร่งเดินตามรอยบาท พระบรมศาสดา ถึงจะทำประโยชน์ให้คนอื่นมากมาย ก็ไม่ควรละทิ้งจุดหมายปลายทางของตน เมื่อรู้ว่าอะไรคือจุดหมายปลายทางแล้ว ก็ควรใส่ใจขวนขวาย ขอตั้งจิตอธิษฐานใจ ขออำนาจแห่งพระรัตนตรัย และบารมีธรรม แห่งองค์ พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ด้วยอำนาจแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอทุกท่านจงชนะความขัดข้อง ด้วยอำนาจแห่งพระธรรม อันเรืองรอง อย่าได้พ้องพาน หมู่ศัตรูมาร ด้วยอำนาจแห่งพระอริยสงฆ์ ขอทุกท่านจงเป็นสุขทุกสถาน อันตรายใดๆ ไม่แผ้วพาน พระสัทธรรมอภิบาล ถึงมรรคผลนิพพานทุกท่านเทอญ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆ จัดทำขึ้นเพื่อ สืบสาน และอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อ คติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดู เพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญ ชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ